นี่ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะเล่าเข้าสิมาโรยทุเรียนทุเรียนป่วยนะคะ ใบเหลืองหมดเลยกำลังสิตัดทิ้งเนาะแม่
แม่น
กำลังสิฌาปนกิจ อันนี้อันนี้เป็นการทุ่มแหงหมดแล้วนะคะ แล้วทีนี้เราจะพิสูจน์เนาะใช้ซูเปอร์ เค ซี เอ็ม สองลูกนะคะ เราจะหว่านตามทรงพุ่มโรยโคนนะคะ เพื่อให้รากเดินนะคะเด้อวิธีการไม่ยากนะคะ เปิดปากถุงแล้วโรยเลย
เอานี่ออกกัน
อืม
งานนี่มันเดี๋ยวนะเอานี่ออกด้วยนะคะ อันนี้คือวัชพืชนะคะ
ต้องย้ายตัดออกเปียงงามันก็ได้
นี่คือวัชพืชที่มันไม่มีประโยชน์เนาะแม่เนาะ
จ้า
มันเป็นของรักของหวงนะคะ เขาจะตัดทิ้งไม่ได้ ทีนี้เราจะเอาให้มันฟื้นถ้าใครที่มากล้าแอบอ้างหนูหนูไปไกลหนู ค่ะสวัสดีค่ะ เอ่อเอาภาษาบ้านเฮาเลยเนาะ ค่ะมื้อนี้นะคะ เราเราเข้าจะมาสัมภาษณ์ของแม่บุญช่วยนะคะ ที่อ่ามีปัญหาก็คือต้นทุเรียน มันเหลืองมันบ่แม่
แม่นค่ะ
มันเหลืองมันเป็นการถูกมันนิดตายเนาะ
จ้า
แม่บอกว่าสิเฮ็ดจังไดก่อน
เอาแม่ก็จะปล่อยมันทิมแล้วตัดทิมแล้ว
แม่สิตัดทิมนะคะ ประมาณที่เฮาเจอคือแรกเนาะแม่ก็คือ มันเหลืองเนาะเหลืองแม่บอกว่าสิฌาปนกิจทิ้งนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วมือสองมือที่ตัดมันทิ้งกันบ่คะ
ค่ะ
พอดีมันเป็นก้านทุ่มเนาะเขาก็เลยใส่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ สารปรับปรุงบำรุงดินนะคะ ของไอ้บริษัทกงชีมูนนะคะนะซูเปอร์ เค ซี เอ็ม เนาะแล้วก็เปิดปากถุงมันบ่คะแม่
ค่ะ
เปิดปากแล้วเฮาเฮ็ดแบบไหนเฮาโรยโรยตามนี่เนาะ
โรย โรยตามช่องพุ่มนี่แหละค่ะ
อ่าโรยตามช่องภูมิหลังจากนั้นจักมือแม่เห็นผลชัดเจนเจ้าของสวน
สิบสิบกว่ามือนี่แหละ
สิบกว่ามือ
บ่ถึงบ่ถึงสิบห้ามือหรอกแม่ก็เที่ยวมาเบิ่งเรื่อยอยู่
มาถึง ค่ะ
อันหัวหน้าบอกว่าสิบห้ามือสิบห้ามือให้เบิ่งผ่านไปมันสิขึ้นบอแม่นบอหัวหน้าบอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยายก็มาเบิ่งซุมเบิ่งล่ะเปิดน้ำใส่มาได้ก็มาเบิ่งก็ว่าอ้าวมันส่งคือส่งดีขึ้นยกก่อ
อ่า
มันจะขึ้นแล้วเนี่ย
จ้า จักมือแม่ที่มันเห็นชัดเจนที่มันแตก
สิบห้าวัน
สิบห้าวัน ผลปรากฏว่าจากที่ใบมันเหลืองมันเนาะคะ
แมนค่ะ
มันเขียว
ค่ะ
แล้วมันแตกยอดแล้วเนาะแม่
มันแตกยอด
อ่า มันแตกยอดเบื้องไกลๆนะคะ อ่าอันนี้คือ อันนี้คือเราเห็นชัดเจนเลยนะคะ ใส่ซูเปอร์
ค่ะ
เค ซี เอ็ม ห้อยอ่ะห้อยเหงาอย่างเดียวนะคะ เห็นพดเจนใบเขียวขึ้นเนาะ แตกยอด แตกยอดออกนะคะ แล้วก็ที่เป็นการถูกก็เริ่มก็เริ่มมีหน่อนะแม่เนาะ มียอดขึ้นมา
มันตายแล้วมันก็แตกมาก
มันแตกไหมนะคะ ที่เราใส่เนาะ
ค่ะ
วันนี้แม่ประทับใจยัง